หลบสปอยวันนี้นะครับกับ One Battle After Another หลายคนบอกว่าดีที่สุดของปีนี้ ซึ่งก็เถียงยากนะครับ
Take it easy, baby. You had and lay that thing on me. I better come on, come on, come on, come on. Give it to me now, baby.
เรื่องราวของกลุ่มนักปฏิวัติที่ต้องเผชิญหน้ากับฝ่ายศัตรูอีกครั้งหลังจากเหตุการณ์ผ่านไป 16 ปี One Battle After Another เป็นผลงานเรื่องล่าสุดของผู้กำกับยอดฝีมืออย่าง Paul Thomas Anderson ที่เรื่องนี้ได้พระเอกระดับเทพอย่าง Leonardo DiCaprio มารับบทนำอีกด้วย ถ้าบอกว่าเรื่องนี้ดีที่สุดของปีนี้เนี่ยผมว่าพูดได้ โดยเฉพาะในแง่ของคุณภาพนะครับ ส่วนใครจะชอบเรื่องไหนที่สุดเนี่ยอันนี้ก็นานาจิตตัง เวลาเราดูภาพยนตร์ของผู้กำกับที่เก่งๆเนี่ยคุณไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่อง production เรื่อง acting ใดๆเลย นี่คือความรู้สึกเวลาที่ผมดูหนังของ Paul Thomas Anderson แทบทุกเรื่องนะครับ อารมณ์คล้ายๆเหมือนดูของ Martin Scorsese Quentin Tarantino อะไรแบบนี้เนาะที่พูด 3 ชื่อนี้มาเพราะว่าส่วนตัวผมมองว่าแก๊งเนี่ยเป็นผู้กำกับที่ยังคงความคลาสสิกของศาสตร์ภาพยนตร์ยุคเก่า โดยเฉพาะผลงานล่าสุดของทั้ง 3 ท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Killers of the Flower Moon หรือ Once Upon a Time in Hollywood มันอาจจะไม่ได้มาใน pattern หนังทั่วๆไป ตัวหนังเล่าเรื่องไปเรื่อยๆ แล้วเหมือนให้คนดูค่อยๆ ซึมซับไประหว่างทางว่าผู้กำกับต้องการจะสื่ออะไร ที่สำคัญคือมันแตกต่าง และมันแทบจะไม่มีอะไรให้ติเลยครับ เหลือแค่อย่างเดียวในฐานะผู้ชมเนี่ยคงเป็นเรื่องของไอเดียเรื่องราวที่เขานำเสนอออกมาว่ามันถูกจริตคุณหรือเปล่าลำพังแค่ชื่อผู้กำกับว่าโหดแล้วนะครับพอดูรายชื่อนักแสดงเนี่ยคือมันไม่ควรพลาดจริงๆ ด้วยความที่ตัวละครเยอะเนี่ยผมขอหยิบมาแค่บางส่วนนะครับเลโอนาร์โด ดิคาปริโอในบทนำเนี่ยโอเคนะครับผมว่าดีเสมอตัวเรื่องฝีมือเนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเนาะแถม choice ในการเลือกเล่นหนังเนี่ยไว้ใจได้เลย การันตีคุณภาพทุกเรื่องจริงๆ แล้วก็ความไปสุดแบบไม่ห่วงหล่อเนี่ยทำได้ดีเหมือนเดิม แล้วเรื่องนี้ก็ค่อนข้างฮามากๆ ส่วนนางเอกเทียนาเทเลอร์ทำได้ดีในบทบาทสาวแกร่งนะครับดูเป็นธรรมชาติไม่ได้เลี่ยนหรือ woke จนเกินไป และในฐานะที่แกเติบโตมากับการเป็นนักร้องเนี่ยยิ่งน่าชื่นชม อีกคนหนึ่งที่ผมชอบคือเบเนซิโอ เดลโทโรบทไม่ได้เยอะมากแต่ว่าแกขโมยซีนตลอด และเวลาอยู่คู่กับลีโอนาร์โดเนี่ยเคมีดีมาก พวกปฏิสัมพันธ์บทสนทนาต่างๆ นี่สนุกมากๆ ส่วนน้องเชสอินฟินิตี้เก่งนะครับ ยิ่งเรื่องนี้เป็นผลงานแรกในจอภาพยนตร์ด้วย และที่สำคัญคือสวยมาก น่าจะเป็นลูกครึ่งผิวสีที่สวยที่สุดคนหนึ่งแล้วที่ผมนึกออกในช่วงหลังนะครับ ส่วนไฮไลท์ของเรื่องนี้เนี่ยยกให้คนอื่นคนใดไม่ได้นะครับ นอกจากชอนเพนเจ้าของรางวัลออสการ์ถึง 2 ตัว ซึ่งนี่อาจจะเป็นตัวที่ 3 ด้วยนะครับ แสดงดีมาก แล้วลุคนายพลแบบล่ำๆ ขวาจัดจิตๆหน่อยเนี่ยคือโคตรได้ คือในบรรดานักแสดงปีนี้เนี่ยผมนึกไม่ออกเลยนะครับ ถ้ามีบทสมทบคนไหนที่เพื่อนๆคิดว่าดีกว่าเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยก็แล้วกัน สุดท้ายนี้ผมขออวยพอล ทอมัสแอนเดอร์สันเพิ่มอีกสักหน่อย ส่วนตัวมองว่าแกยังไม่ได้mass มาก คือถ้าไม่ใช่คนที่ชอบดูหนังอาจจะแค่คุ้นๆชื่อ หรือบางท่านอาจจะไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำรวมถึงน้องๆรุ่นใหม่ๆด้วย เพราะว่าแกแบบ 4-5 ปีจะทำหนังสักเรื่องหนึ่งแถมหนังแกเนี่ยหาดูยาก ไม่ค่อยมีในสตรีมมิ่งนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมีโอกาสได้ดูผลงานแกเนี่ยผมเชียร์ให้ลองไปหาดูสักหน่อย บางเรื่องเหมือนมีให้เช่าใน iTunes นะครับ ไม่งั้นอาจจะต้องลองตามหาตามทุ่งนา ทะเลภูเขาน้ำตกอะไรอย่างนี้นะครับหรือช่องทางธรรมชาติอื่นๆ คือนอกจากฝีมือการกำกับที่จัดจ้านแถมเป็น writer director ที่เขียนบทเองด้วย แกยังเก่งในเรื่องของการเค้นศักยภาพนักแสดงอีกต่างหาก อันนี้ไม่ต้องพูดถึง Daniel Day-Lewis ใน There Will Be Blood นะครับซึ่ง Paul Dano เนี่ยจริงๆก็เล่นดีมากๆ ไหนจะบทบาทที่ดีที่สุดของ Tom Cruise ในเรื่อง Magnolia อีก แม้กระทั่งพระเอกที่หลายๆคนมองว่าเล่นแข็งอย่าง Mark Wahlberg ก็แสดงได้ดีมากๆนะครับในผลงานแจ้งเกิดในเรื่อง Boogie Nights แล้วหนังของแกแทบทุกเรื่องเนี่ยมันมีdetail เยอะที่ผมมองว่ามันดูซ้ำได้ไม่เบื่อ เพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ไปดูเรื่องนี้ผมว่าไปดูเถอะครับ เป็นภาพยนตร์ที่สะท้อนสถานการณ์สังคมการเมืองในฝั่งอเมริกาได้ดีสำหรับ One Battle After Another ผมให้ 9 เต็ม 10 รีวิวไปรีวิวมาเนี่ยเผลอๆผมให้เรื่องนี้อันดับ 1 ไม่ก็อันดับต้นๆของปีนี้ ส่วนอีกคะแนนหนึ่งที่ติดไว้เนี่ยก็เพราะว่าอาจจะยังไม่ใช่เรื่องที่ชอบที่สุดของ Paul Thomas Anderson นะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละมาตรฐานเรื่องก่อนๆแกก็สูงเช่นกัน แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างครับ ดีอย่างที่หลายๆคนรวมถึงผมอวยกันไหม รู้สึกยังไงก็มาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับ ส่วนใครชอบคลิปนี้เช่นเคยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับหลบสปอย
Oh, sexy mama, you're just the way I want you to be.